น้ำแค่นี้ มาด้วยจ้า มากินข้าวแลงด้วยกันนะคะ
ทำไมยิ้มไม่สวย
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เออ ครับผม วันนี้เราทำเมนูอะไรนะ
วันนี้เราจะทำหางหมูใต้น้ำนะคะ
เครื่องของเขาก็มีตะไคร้ครับ แล้วก็
ใบมะกรูดนะคะ ต้นหอมผักชี เม็ดพริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ด
พริกป๊อกครับผม
แล้วก็
แล้วก็ใบกะเพราเนาะ
กะเพรานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราโขลกพริกแกงก่อนนะคะ
ตะไคร้นี่ จักหัวครับนี่สามเนาะ
สาม
สามหัวครับ ความเผ็ดนี่ เอาที่ตามใจชอบเลย มักเผ็ดกับใส่หลาย มักบ่เผ็ดกับใส่หน่อยๆครับผม อ่ะพอตำได้ที่แล้วก็ใส่พริกไทยครับผม อืม เครื่องแกงเข้ากับที่ตำประมาณนี้ครับ เอาบ่ละเอียดหลาย หยาบๆสักหน่อยเนาะ ใส่เครื่องแกงไปเลยครับนี่ มื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำปลาร้าเด้อมื้อนี้เด้อ กินหัวใส่แซ่บคือเก่าแล้ว ผงปรุงรส ซอสหอยครับ เกลือน้ำปลาหน่อยนึง เพิ่มความหอม เดี๋ยวมันสิเข้ม เข้มมาออกก็ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คันหม้อหนึ่งบ่มี เขาเอาหม้อหยังใส่ก็ได้ครับเป็นหม้อข้าวหรือว่าหม้ออิหยังก็ได้ครับ วันนี้เขาก็เหี่ยวน้ำตั้งเลยครับนี่บนนี้เลย น้ำนี่ต้องเป็นน้ำเย็นนะครับ คันร้อนกับร้อนนี่บ่ได้ แล้วก็พอน้ำนี่ร้อนปุ๊บเขาก็ต้องเปลี่ยนน้ำประมาณสามเทียหรือสี่เทียครับ อ๋อ ตอนนี้น้ำ เดือดแล้วครับเขาต้องเปลี่ยนน้ำครับผม อืมไม่มาแล้วครับ ต้มแล้วครับเดี๋ยว พอ มันจะบ่เปื่อย อืมพี่น้องเลย
หอมคักคัก
หอมครับผม นี่ผักที่เขาเตรียมไว้ครับผม จัดลงไปเลยครับ ใบมะกรูดต้นหอมใบกะเพราแล้วก็พริกป๊อบพริกสดเฮาโรยเลยครับลูกโดดครับ
เครื่องสมุนไพรแน่นๆเลยนะคะ
น่าจะได้ที่แล้วครับ อุ้ยหอมขนาด
หอมไปถึงสามกิโลเลย
มาพี่น้อง จวดจาดน้ำกันครับสายจวด มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับผม เอาได้ที่แล้ว
น้ำจิ้มเยอะ แซ่บ มาด้วยจ้ามากินข้าวแลงด้วยกันนะคะ โอ้ย
เมนูวันนี้ก็ หางหมูใต้น้ำครับผมมื้อนี้ครับ
เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะว่าจะเป็นยังไง